ตั้งใจว่าจะไปยังจุดหมายปลายทางตอนนี้คงจะต้องหยุดไว้เพียงเท่านี้นะ
โอ้ไล่ตัวอยู่นะ
ประมาณสักสิบกว่าตัวได้ครับ
ไล่ตัวไล่ตัวอยู่
นี่เลย ตีสี่ยี่สิบสามนาทีนะครับตกลงมาให้ต่อเนื่องนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมพุทธนะครับและครั้งนี้ก็มากับทีนะครับผม
สวัสดีครับ ผมทีนะครับ
วันนี้เนี่ยผมจะพาทีนะครับเดินป่าลึกเข้าไปตั้งแคมป์ที่ใดสักที่หนึ่ง
ครับผม
นะครับแล้วก็ในค่ำคืนนี้เราจะมาหา ปลานะครับหรือว่าพวกกุ้งตามร่องลำธารในจุดนี้มาทำกินเป็นอาหาร
ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวตอนนี้สภาพอากาศเหมือนจะครึ้มๆไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะทีนะ
ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า เสียงอะไร
เสียงลมหรือเปล่า
ไม่เสียงลม
น่าจะเป็นเสียงลมหรือเปล่านะครับ เสียงคล้ายๆเหมือนพูอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวยังไงแล้วเราจะรีบไปหาที่ในการตั้งแคมป์กันก่อนนะครับแล้วก็ในค่ำคืนนี้เราจะเจอกับอะไรบ้างนะครับมันจะเป็นเสียงลมที่พัดมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ น่าจะเป็นลม
ใช่ ไปเดี๋ยวไปกันต่อนะครับพี่ๆ
ไปครับ
ยิ่งเข้ามาลึกๆบรรยากาศในป่านั้นก็ยิ่งทึบๆนะครับ มืดไทยมากๆครับทุกคน ฝนตกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องหาพื้นที่ในการที่จะตั้งแคมป์กันแล้วนะครับ ตั้งใจว่าจะไปยังจุดหมายปลายทางตอนนี้คงจะต้องหยุดไว้เพียงเท่านี้นะ มา คงจะเป็นจุดด้านหินกำแพงใหญ่ๆนี้เลยนะครับ มืดมาแต่ไกลคิดไปแล้วว่าต้องเจอฝน นะครับ ไปเลยพี่เดี๋ยวเราช่วยกันเคลียร์นะเพื่อน
ครับผม
ฝนตกลงมาให้ฉับพลันจริงๆครับทุกคนไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ เราต้องรีบหาจุดที่ต้องกางไฟชีตหลบฝนกันก่อน นะครับ แต่ว่าในครั้งนี้ ดูผิดไปอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเดินป่ากับทีในแต่ละรอบเนี่ย น้อยมากโอกาสที่เราจะเจอฝนนะครับ เหมือนว่าในครั้งนี้ทีเนี่ยน่าจะหอบฝน มากับผมในครั้งนี้ด้วยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าแต่ละรอบเนี่ยจะไม่เคยเจอฝนเลยนะครับ เวลาผมมากับทีแต่ละหน แล้วก็ในค่ำคืนนี้เราจะนอนติดอยู่กับ กำแพงหินใหญ่นะครับยังจุดนี้จากทีแรกนะครับพี่ๆผมตั้งใจว่า เราจะเดินไปถึงยังจุดด้านบนอีกสักหน่อยหนึ่ง นะครับก็อีกประมาณระยะเวลาเกือบๆจะสิบนาทีถึงนะครับแต่ว่าตอนนี้เราต้องหลบฝนกันก่อนละเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดยังไงแล้วเนี่ยคงจะต้องไปหาฟืนมาก่อกองไฟกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเสื้อผ้าของผมเองแล้วก็ของทีเองนั้นก็เปียกกันไปตามๆกันเลยนะครับ เราสู้กับไฟกองนี้เนี่ยประมาณเกือบๆระยะเวลาชั่วโมงครึ่งนะครับ ลุกโชนกันให้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งก็ไม้แก่น ที่เราได้สุมรวมกันไว้ ก็น่าจะติดเป็นฐานไฟดีนะครับ และหลังจากนี้ไปเราคงจะต้อง หุงหาอาหารหุงข้าวกันต่อนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็ผ่านมาในระยะเวลาใกล้ๆที่จะหกโมงเย็น ฝนก็เริ่มที่จะตกสิมๆลงมาให้นะครับ ก็ไม่แน่ว่าในคืนนี้ อาจจะตกให้ทุกช่วงเวลาในแบบนี้ตลอดในค่ำคืนก็ได้นะครับ ติดอีกแล้ว เป็นเรื่องที่ดีในการอยู่ป่านะครับ ไฟติดมาแบบนี้ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีสองเมนูนะที่ที่จะทำให้กิน
ใช่ มีไข่เจียวนะครับ อีกเมนูก็เป็นต้มกระเจี๊ยบครับผม
อ๋อครับผม แล้วก็วันนี้ผมจะทำอาหารญี่ปุ่นให้ทีกินนะครับ
อาริงาโตะไหม
อาริกาโตโอเซมัส <laughs> ส่วนนี้ก็ปรุงด้วยผงชูรสอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่เลย หิวข้าวแล้วนะตอนนี้
หิวมากๆเลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยสี่ฟองด้วยกันนะ
กินหมดแน่นอน
อืม
งานนี้ไม่เหลือ
ใช่
เหมือนจะเป็นรังนกตัวน้อยๆนะครับ ซึ่งเป็นรังที่ร้างไปแล้วนะครับทุกคน ไม่มีตัวอยู่ยังด้านในแล้วนะครับ น่าจะ ฟักตัวบินออกไปละ ผมจะลองตัดเดินดูตามน้ำลำธาร นะครับ ที่ไหลยังเส้นนี้หน่อยว่า มี อะไรบ้างนะครับ อาจจะมีกุ้งหรือว่าปูที่ สามารถนำกลับไปกินได้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ จะหาเพียงที่เท่าที่หาได้นะครับ ป่าก็ยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งสัตว์ชนิดนี้มันจะ หากินในช่วงเวลายามค่ำคืนนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะ ได้อยู่สองตัวนะครับ พอเริ่มดึกขึ้นมานะครับ ไอ้เจ้าพวก กุ้งพวกนี้มันก็เริ่มที่จะ ออกหากินแล้วนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้มาแล้วสองสามตัวนะพี่ๆ ไป หาดูต่อเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะจับได้หรือเปล่านะ เรียบร้อย นี่เลยฮะ นี่จะเป็นกุ้งทั้งหมดที่ผม จับมาได้สดๆร้อนๆนะครับ ก็อยู่ประมาณรวมๆเกือบจะ สิบกว่าตัวด้วยกันนะครับทุกคน และในตอนนี้เองป่ามืดหมดแล้วนะฮะ ผมนั้นเดินทางมาตั้งแต่ยังช่วง หัวเย็นสลัวๆนะครับผ่านมาในหนึ่งทุ่มสิบแปดนาทีละ เดี๋ยวคงจะต้องเดินทวนกลับไปยังแคมป์กันละนะครับผม ดูว่าทีนั้น หิวข้าวแล้วหรือยังนะครับเพราะลงมาพักใหญ่นานนับชั่วโมงละ มาเจอกบใหญ่หนึ่งตัวนะครับ ตัวถนัดเลยนะครับทุกคนนี่ก็เป็น กบภูเขาหรือว่ากบทูดนะครับ เดี๋ยวเอากลับไปด้วยดีกว่านะครับเผื่อทีกิน
ไหนดูกุ้งตัวใหญ่ไหม
ก็ พอได้อยู่สองคนมื้อหนึ่งนะ
สองคนนะ
อ่า
โอ้หลายตัวอยู่นะ
ประมาณสักสิบกว่าตัวได้ครับ
หลายตัวหลายตัวอยู่
ซึ่งกุ้งอันนี้ผมก็จะ ต้มรวมกับมาม่าให้ทีกิน นะทั้งหมดนี้เลย
โอเคครับ
ไม่รู้ว่าหิวข้าวหรือยังไม่รู้
หิวมากครับ <laughs>
<laughs> ลงไปตั้งแต่หกโมงครึ่งนะครับ
โอ้เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ
ตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วอะ
ใช่ครับผม
นะครับ มาเดี๋ยวจะต้มมาม่ากันดีกว่าเนาะ
ครับผม
กินข้าวกันละ นี่เลยนะครับทุกคน ต้มมาม่าใส่กุ้งธรรมชาติ ที่ไปหาจับมาได้ในคืนนี้นะครับ นี่เลย
ไวจริง
สุกเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับ เมนูวันนี้นะครับ จะเป็นต้มมาม่าใส่ กุ้งธรรมชาติที่ได้ไปหามาในค่ำคืนนี้นะครับ นี่เลยแล้วก็ปลากระป๋องด้วยนะ รวมมิตรกันนะครับ ในช่วงที่แรกก็ได้กบมาตัวหนึ่งทำไปทำมาแล้ว มีแค่ตัวเดียวนะครับก็เลยปล่อยไปนะครับกบตัวนั้น เราก็กินเพียงแค่เท่านี้ที่หามาได้ในวันนี้ นะครับไปเดี๋ยวกินข้าวกันดีกว่าครับ ก็มีน้ำต้มกระเจี๊ยบ
ใช่ครับ
นะครับที่ทีได้ต้มไว้แล้วก็ไข่เจียวนะครับ
ไข่เจียวก็คล้ายไข่คนนะ
อืม <laughs>
อืม
แต่ก็อร่อยนะอยู่ป่าแบบนี้เนี่ย
อืม
เป็นยังไงบ้างรสชาติของอ่ามาม่าต้มใส่กุ้งธรรมชาติ
อร่อยมากครับ แล้วก็กุ้งเนี่ยเนื้อหวานนะ
หวานนะ
ใช่
อาจจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังได้เพิ่มสีสันความน่ากินไปนะครับ
ใช่ครับผม แค่นี้ก็พอละ
ใช่ครับ ซึ่งคืนนี้ก็ขออนุญาตใช้มือกินนะครับทุกคนเพราะว่า
ใช่ครับ
อ่าเรามีช้อนคันเดียวนะครับ ก็ใช้เป็นช้อนกลางนี้ตักต่างๆดีกว่า
ธรรมชาติไงเพื่อนกินข้าวกับมือเนี่ย
อืมน้ำกระเจี๊ยบนี้ถ้ามีปลาเค็มสักตัวนะ
อืม
เข้ากันดีเลยระหว่างที่ผมและทีกินข้าวเสร็จนะครับ ก็ได้ยินเสียงเจ้าตัวร้องเสียงดังกึกก้องป่านะครับทุกคน นี่เลยฮะ พี่ๆจะเห็นหรือเปล่านะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกกันว่าจงโคร่งนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือหมาน้ำในผืนป่าดิบนั่นเอง ลักษณะลำตัวก็จะคล้ายๆคลึงกับพวกคางคกนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะ ตัวนี้ยังเล็กนะครับทุกคน ที่ผมเคยเจอเนี่ยตัวใหญ่มากๆนะครับ ตอนนี้เขาก็มุดออกจากรูมาแล้ว เข้าไปแล้วนะครับ รู้สึกได้ว่าอากาศเริ่มที่จะเย็นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เจอฝนถล่มให้ตั้งแต่ในช่วงบ่ายสาม นะครับ ลากยาวไปจนถึงเกือบๆจะห้าโมงเย็น นะครับ วันนี้เราก็ลุยท่ามกลางสายฝนที่ตกยังผืนป่าดิบที่นี่ นะครับ แล้วก็ผมและทีก็ผูกเปลนอนกัน นะครับ ทีอยู่อย่างด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ผมนอนชั้นล่าง นะครับ ขออย่างเดียว นะครับ ขอให้ว่าทีนั้นไม่ต้องร่วงหล่นทับใส่ผมนะครับถ้าหาก
อืม เฮ้ยอย่าเพิ่งแช่งกันสิเพื่อน
ทับแบบนี้เนี่ย ผมน่าจะจุกไม่ใช่น้อยเลย นะครับ เพราะว่าน้ำหนักของทีเนี่ย กับตัวผมนี่ห่างกันลิบลับเลยนะพี่ๆ
ผมน่าจะหนักประมาณหกสิบแล้ว
ใช่เหรอ <laughs> ไม่ไม่ใช่หกสิบละ
<laughs>
ตัวผมเองนี่น้ำหนักก็อยู่ประมาณห้าสิบเก้าแล้วนะครับ
ครับ
ทีก็น่าจะอยู่ประมาณสักแปดเก้าสิบ
<laughs> ไม่ถึงเก้าสิบ
หยอกเล่นหยอกเล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าไงก็ขอตัวพักผ่อนแล้วนะครับทุกคนนะครับ คืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ
ฝันดีครับผม
ตีสี่ยี่สิบสามนาทีนะครับ ฝน ตกลงมาให้ต่อเนื่องนะครับ ถล่มให้ตั้งแต่ในช่วงเที่ยงคืนเป็นต้นมา น่าจะไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ นะครับ ไม่รู้ว่าจะหยุดให้หรือเปล่า อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคน ฝนตกให้ทั้งคืนเลยนะครับ ลากยาวมาจนถึงในเช้านี้ก็ยังตกให้อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาในช่วงระยะเวลาประมาณ แปดโมงใกล้ๆที่จะครึ่งแล้วนะครับ ตื่นสายมากๆในวันนี้พร้อมกับบรรยากาศที่น่านอนมากๆเลย ผมตื่นมาคนแรกเลยนะครับ ซึ่งทียังคงนอนอยู่ยังบนเปลนี้ยังไม่ตื่นนะครับ เดี๋ยวในระหว่างนี้ก็คงจะรอให้ทีตื่นนะครับ แล้วก็ผมก็จะเคลียร์ข้าวของบริเวณรอบๆนี้ให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเราต้องเดินทางออกจากป่าที่นี่กันต่อนะครับ ป่าที่นี่ค่อนข้างที่จะห่างไกลนิดนึง อาจจะต้องลุยฝนกลับนะครับ ทุกคน เพราะดูจากลักษณะแล้วเนี่ยฝนคงจะตกให้ในแบบนี้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ
ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ
เป็นยังไงบ้างทีสำหรับบรรยากาศในฝนตกแบบนี้ครับ
อากาศดีนะครับ แต่ก็มีแอบหนาวนิดหนึ่งครับผม
แอบหนาวนิดนึง
ใช่ครับ
นะครับ แต่ว่าฝนตกให้ทั้งคืนเราก็หลับสบายจนไม่รู้ตัวเลยนะ
ใช่ครับผม
นะครับ จนตอนนี้ใกล้ๆที่จะเก้าโมงเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ข้าวของ เก็บของแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเดินทางออกจากป่าที่นี่กันเลยนะครับ ระหว่างนี้ก็คงจะต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องลาพี่ๆไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ
ครับผม
หนทางกลับของเราก็จะมีฝนตกลงมาให้เล็กน้อย แต่ก็เริ่มที่จะเบาบางลงให้แล้วนะครับไป เดี๋ยวขอลาทุกคนไว้เพียงตรงนี้เลยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ